ลุงอยู่ในกรุงเทพใช่ไหมคะ
ใช่
ดูนะขนาดลุงอยู่ในกรุงเทพลุงยังบอกมันยากเหลือเกิน
ยาก
กับการลงทะเบียนวัคซีนเนี่ย
ใช่ ก็พระสัปเหร่อทุกวัดยังไม่ได้ฉีดกันหมดเลยอ่ะไม่มีใครก็สนใจเรา ใช่ไหมคุณทำผิดพลาดคุณเอาแต่ด่านหน้าด่านหน้าด่านหน้าและไอ้ด่านสุดท้ายอ่ะคุณมาทิ้งให้เราอ่ะ
เอาอย่างนี้ลุงอยากจะฝากอะไรถึงผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองเรา
ก็คือตอนเนี้ย รัฐบาลทำอะไรกัน ใช่ไหมเวลาม็อบคุณเอาตำรวจเอาไปได้เป็นพันๆคนป่วยตามบ้านทำไมคุณไม่เอาไปดู ใช่ไหมคุณต้องแก้ไขให้ได้สิ ตำรวจไม่มีชุด PE เนี่ยตอนนี้ของผมมีบริจาคมาเอาที่ผมได้
ตอนนี้ลุงกลายเป็นลุงมีชุด PPE เยอะนะ
ใช่ใช่ผมมี ถ้าตำรวจกลัวไม่มีชุดป้องกันมาเอาที่ผม
เดี๋ยวให้เลย
ใช่เวลาม็อบคุณไปบ้านนายกที 3-4 กองร้อย แต่ทำไมคนที่ป่วยอยู่ตามบ้าน คุณทำไมไม่เข้าไปช่วยเขาดู ไปดูซิทหารว่างๆก็ไปดู ใช่ไหม คุณทำผิดพลาดทุกอย่างแต่คุณไม่แก้ปัญหาอะไร เอาอย่างนี้ก็ได้คุณลาออกไปผมไม่รู้หนังสือผมไม่เป็นนายกผมมีความคิด มีหัวสมอง ผมคิดได้ ผมแก้ไขได้ ถ้าผมมีคำสั่งได้นะ คุณมีคำสั่งแต่คุณทำอะไรไม่ได้เลย คุณอย่าเอาชีวิตประชาชนมาล้อเล่น ประชาชนไม่ใช่เครื่องมือของคุณ คุณเอาแต่คนรวย คุณเปิดกิจการทุกอย่าง แล้วเป็นยังไงคนจนตายหมด
อันนี้คือสิ่งที่คุณลุงอยากจะไปช่วยเหลือกันต่อไปว่าวันนี้อย่างน้อยคุณก็ต้องคิดว่าคนจนก็น่าจะ
ฮะ
ใช่
ได้มีโอกาสวินาทีสุดท้ายของเขาหรือแม้กระทั่งป่วยเขาก็ควรจะได้รับการเผาศพที่ดี
ใช่ ใช่ต้องดูแลเขา
เขาควรจะได้แบบว่าไปในทางที่ดีเหมือนกัน
คุณไม่เคยไปดูแลเขาเลย
ฮะ